สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับ อยู่ที่อู่นะครับ ล้างรถเพิ่งเสร็จนะครับ <laughs> ตอนนี้ล้างรถเพิ่งเสร็จนะครับ พอดี ผมลงมา อ่าที่บ้านนะครับ มา วางเพลาลอยช่วยพี่ชายนะครับ ที่อู่นะครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ ตอนนี้ หลังจากใส่ต้นทุเรียนมาตั้งแต่วันนู้นนะครับ ก็จะกลับนะครับ กลับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้ยังรองานอยู่นะครับ ยังไม่มีงานออกนะครับ ตอนนี้ ยังเงียบอยู่เลย งานยังเงียบอยู่เลย ล้างรถครับอย่างเลี่ยมเลย ล้างเองนะครับ วันนี้ก็มีรายการก็คือ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็ เช็คลูกปืนนะครับผมลูกปืนล้อหน้านะครับ มีหลวมนิดนึง รถใช้งานนะครับ รถใช้งานเราก็ต้องหมั่นดูแลเขานะครับ สีถลอกแล้ว <laughs> สีถลอกหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ถอดนะครับ ถอดล้างลูกปืนนะครับ นี่ดูยาง ลายน้ำ ไปนิดนึง นี่ฝั่งนี้ พร้อมมากนะครับ รถตอนนี้พร้อมมากเลย นี่ครับ ล้อหน้าผมก็ใช้ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมใช้ขอบสิบเจ็ดนะครับ ใช้ยางโอตานินะครับ ใช้ยางโอตานิ เดี๋ยวจะพาชมห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะพาชมห้องเครื่องเนาะ ชูแวบชูแวบ ห้องโดยสารก็ไม่มีอะไรครับรกมาก <laughs> เพราะว่าที่นอนอันนี้ก็เตรียมหมดแล้วนะครับ เสื้อผงเสื้อผ้านะครับ ที่จะเตรียมกลับนะครับ เดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับ ห้องเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ห้องเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมล็อกฝากระโปรงก่อน นี่นะครับห้องเครื่อง ห้องเครื่องก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ สายไฟระบบสายไฟยังเป็นเดิมๆ แล้วก็ โบ เทอร์โบนะครับ เทอร์โบเป็นสามพันปากสี่สี่นะครับ ใส่ศูนย์สี่นะครับผม แล้วก็ผมใช้เป็นกรองเดิมเพราะว่ามันละเอียดนะครับ เพราะว่ารถเราใช้งานเนาะ ไม่ได้ใช้กรองเปลือยนะครับ แล้วก็เป็นท่อแทนเป็น ท่อเลสนะครับผม เป็นท่อเลส ฝั่งโน้นสองนิ้วนะครับ แต่ฝั่งอัด ไอ ดี เข้าก็คือเป็นสามนิ้วนะครับ ส่วนอินเตอร์ก็คือซ่อนไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แทนอินเตอร์เดิมนะครับผม นี่ครับอินเตอร์ อินเตอร์ก็จะอยู่ข้างหน้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รถผมเป็นรถอ่าสองพันสิบสี่นะครับ สองพันสิบสี่ รถเป็นตัว สองพันสิบสี่ นะครับ ผมมาแปลงหน้านะครับ แปลงหน้าเป็น อ่า Blue Power สองพันสิบแปด นะครับ ตัว Stealth นะครับ นี่ แล้วก็มาตัด ตัดตัวกันชนนะครับผม ตัดตัวกันชนเป็น MU-X นะครับ เป็น MU-X อ่า สองพันสิบห้า นะครับ ข้างล่างเป็น MU-X นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็ไฟเป็นไฟ อ่า ปีสิบแปด นะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ทำสีเป็นสีดำนะครับ ทำสีเป็นสีดำ แล้วก็ตัวนี้ผมทำตัวค้ำนะครับ นี่ ทำแบบคิดง่ายๆ ช่างบ้านๆนะครับ เจาะแล้วก็ค้ำไว้นะครับ เพื่อจะให้เปิดสูงขึ้นนะครับ เวลาเรา อ่า ทำ เครื่องทำอะไรมันก็จะได้ง่ายนะครับ เปิดได้สุดเนาะ เปิดได้สุด นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละ สีเป็นสีเขียวนะครับผม สีเขียวมิ้นท์ สีเขียว ซี เอช อาร์ แต่จะเข้มกว่า ซี เอช อาร์ นะครับ แล้วก็ ในเครื่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ในเครื่องก็มีที่ทำนะครับ Modify ก็คือเป็นหัวฉีดนะครับ หัวฉีด เก้าสี่เจ็ด นะครับผม หัวฉีด เก้าสี่เจ็ด แล้วก็ หม้อน้ำปีเนียมนะครับผม หม้อน้ำปีเนียม หม้อน้ำปีเนียมตัวนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ อินเตอร์ทั้งชุดนี้นะครับ ทำมา หกพัน นะครับผม ทำมา หกพัน ตัวนี้คือเป็นถังลมนะครับ ถังลม อ่า ลมเบรกนะครับ ตัวช่วยเบรกนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมอัดเข้าถังนะครับ ถังลมผมจะอยู่ใต้ท้องนะครับ เพื่อจะใช้แต่นะครับผม เป็นถังลม เป็นปั่นลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ใช้ได้ยี่ อ่า ร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ แต่ว่าผมตั้งไว้แค่เก้าสิบปอนด์นะครับ ตัวนี้นะครับ เก้าสิบปอนด์ก็จะตัดนะครับ ทำงานอัตโนมัตินะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ล้างเพิ่งเสร็จ ล้างเองนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางนะครับ คืนนี้นะครับ มุ่งตรงสู่จังหวัดจันทบุรี นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นี่นะครับผม รถผมก็จะมี remap นะครับ มี remap แล้วก็มีกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ แค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ มี remap มีเทอร์โบ มีอินเตอร์นะครับ มีกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ คลัตช์ ใช้ของ ที ซี นะครับ หวีสองชั้นผ้าผสมนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับผม นี่นะครับ นี่คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ผมทำคลิปนะครับ ทำคลิปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fuji เอ็กซ์ เอ สาม นะครับผม ไว้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีเจ้าโดรน ดี เจ ไอ นะครับ ใช้ถ่ายภาพมุมสูงนะครับ อันนี้ใช้แบตสามก้อนนะครับผม แล้วก็มีขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็มีไม้จับนะครับผม กิมบอลนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น Moza Mini เอส อี นะครับผม แล้วก็มี iPhone หนึ่งเครื่องนะครับ ไว้ตัดต่อนะครับ iPhone ห้า นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ทำคลิปเนาะ ปึ๊บ ดูข้างหลัง นี่ยางอะไหล่สำคัญนะครับ ยางอะไหล่หน้าหลังนะครับ เราต้องพร้อมนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย เพลาผมใช้เป็นเพลา L นะครับยาวสามสิบนะครับกระทะเป็นกระทะโปนะครับ กระทะเป็นกระทะโปเนาะเดี๋ยวลืมให้ดูช่วงล่างนะครับ นี่ครับกระทะเป็นกระทะโปนะครับผมตัวนี้ใช้มาสี่ปีแล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเพลา L ยาวสามสิบนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็จะมีแหนบนะครับผมชุดแหนบดัดนะครับ ใช้เจ็ดแผ่นนะครับใช้แค่เจ็ดแผ่นนะครับแหนบดัดใส่ห้าตันก็อยู่แค่นี้นะครับผม นี่นะครับใช้แหนบดัด โอเคนะครับผมงั้นก็ขอ อ่าจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะมีคลิปการเดินทางให้ชมเรื่อยๆนะครับ เวลามาถึงอู่มาที่บ้านผมก็จะทำรถให้พร้อมนะครับเพื่อจะไปวิ่งงานนะครับ โอเคนะครับผมงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับคอกซิ่งเที่ยวไทย TV นะครับผม บายบายครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
แต่ก็ไปเปิดไง เปิดทางบริษัท โต